คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฐานการเรียนรู้นางฟ้าบ้านกลาง หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวดีชำนาญเนตรกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3
หนูชื่อเด็กหญิงกลัดเพชรทองโฉม กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1
หนูชื่อเด็กหญิงสุดารัตน์ เกษกุล กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
หนูชื่อเด็กหญิงวันวิสากินชูแก้วกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ค่ะ
โรงเรียนบ้านกลางได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าสู่สถานศึกษาตั้งแต่ปีการศึกษา 2550 โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน บูรณาการให้เข้ากับหลักสูตรสถานศึกษา และสอดคล้องกับวิถีชีวิตคนในชุมชน ฐานการเรียนรู้นี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแหล่งความรู้ให้กับนักเรียน และยังสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต สามารถสร้างรายได้ให้แก่ตนเอง และยังไปถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้อีกด้วยค่ะ
เห็ดนางฟ้าคืออะไรอ่ะ
อ๋อ เห็ดนางฟ้าเป็นเห็ดเศรษฐกิจที่คนมักนิยมรับประทาน และนำไปประกอบอาหารได้หลายชนิด เห็ดนางฟ้ามีสองสายพันธุ์คือสายพันธุ์ฮังการีและสายพันธุ์ภูฏานค่ะ
อ๋อ เรามีวิธีการเพาะปลูกเห็ดนางฟ้าให้เจริญเติบโตได้ยังไง
ก่อนอื่นเราต้องเตรียมโรงเรือนให้พร้อมสำหรับการปลูกกันก่อน ภายในโรงเรือนควรมีอากาศถ่ายเทที่พร้อมสมควร ไม่อับชื้นหรือร้อนเกินไป โรงเรือนทำได้สองแบบคือโรงเรือนชั่วคราวกับโรงเรือนถาวร ไม่จำเป็นต้องกำหนดเป็นรูปแบบตายตัว ชั้นวางก้อนเห็ดนิยมประกอบเป็นรูปตัวเอ
เอ๊ะเรามีวิธีการดูแลรักษาเห็ดนางฟ้าได้ยังไง
ก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าที่นิยมใช้ขี้เลื่อย ไม้เนื้ออ่อน และเติมแร่ธาตุอาหารสำเร็จรูปหรืออาหารเสริมที่เห็ดสามารถนำไปใช้ได้โดยตรงประกอบด้วยลำละเอียด ปูนขาว ยิปซัม และดีเกลือ ในฐานการเรียนรู้จะมีการแบ่งหน้าที่ในการดูแลรักษารดน้ำในโรงเรือนอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง ทั้งนี้เพื่อเป็นการดูแลรักษา ความชื้นในโรงเรือนให้ได้นานที่สุด สังเกตดูว่าถ้าอากาศแห้งก็สามารถเพิ่มจำนวนครั้งในการลดได้อีก รักษาอุณหภูมิให้อยู่ในระหว่าง 20-30 องศาเซลเซียส ซึ่งเหมาะสมที่สุดสำหรับการเจริญเติบโตของเห็ดนางฟ้า ระวังศัตรูของเห็ดนางฟ้า เช่น หนู แมลงสาบ ไร แมลงหวี่ และโรคต่างๆ ค่ะ
อ๋อ เมื่อไหร่เราจะเก็บเห็ดนางฟ้าได้
เห็ดนางฟ้าจะเจริญเติบโตเต็มที่ภายใน1 สัปดาห์ ส่วนมากจะเก็บได้ภายในวันที่ 4 ไม่ควรทิ้งไว้นานกว่านั้น เพราะเห็ดจะมีการสร้างสปอร์เป็นผงละเอียดสีขาว หลุดร่วงลงด้านล่าง เห็ดที่มีการสร้างสปอร์แล้วจะทำให้เหนียว รสชาติขมไม่อร่อย เราควรเก็บเห็ดในตอนเช้า ใช้มือดึงเบาๆ ไม่ควรใช้มีดตัด เพราะเศษเห็ดจะติดอยู่ที่ก้อนเชื้อทำให้ก้อนเชื้อเน่าและเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค ผลผลิตของเห็ดนางฟ้าขึ้นอยู่กับคุณภาพของก้อนเชื้อ การดูแลรักษา และที่สำคัญคือสภาพดินฟ้าอากาศค่ะ
อ๋อ
เอ๊ะ ผลผลิตที่ได้เราจะเอาไปไหนเอ่ย
ผลผลิตที่ได้เราจะนำไปเป็นอาหารกลางวันภายในโรงเรียน ส่วนเห็ดที่เหลือจะนำไปจำหน่ายให้แก่นักเรียนและผู้ปกครอง เห็ดนางฟ้าของเรายังสามารถแปรรูปเป็นสามสหายทอดกรอบได้อีกด้วย
แล้วการบริหารจัดการล่ะมีอะไรบ้าง
อ๋อ พวกเราจะมีการบันทึกบัญชีรายรับรายจ่าย โดยทุนตั้งต้นจะมีการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลคลองพาจำนวนเงิน 4,000 บาทนำมาซื้อก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้า เงินที่ได้จากการจำหน่ายจะนำมาหักต้นทุนเหลือแต่กำไร มาหมุนเวียนใช้จ่ายภายในฐานการเรียนรู้
และเพื่อนได้ความรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับฐานการเรียนรู้ของเรา
ได้ความรู้เรื่องเห็ดนางฟ้า การเพาะเลี้ยง การดูแลรักษา การทำงานร่วมกับผู้อื่น การทำงานร่วมขออภัยค่ะ การทำงานร่วมกับผู้อื่น การใช้อุปกรณ์ การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดให้กับผู้อื่น และบูรณาการกลุ่มสาระต่างๆ
แล้วการบูรณาการล่ะ มีอะไรบ้าง
การบูรณาการ8กลุ่มสาระกับ1กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน วิชาคณิตศาสตร์การคำนวณสถานที่การลงทุนและกำไร วิชาภาษาไทยการแต่งกลอนเรื่องเห็ดนางฟ้า การเรียงความเรื่องเห็ดนางฟ้า วิชาศิลปะการวาดรูประบายสีเห็ดนางฟ้า วิชาวิทยาศาสตร์การสังเกตการเจริญเติบโตของเห็ดนางฟ้า วิชาอังกฤษคำศัพท์ เช่น Phoenix Mushroom หมายถึงเห็ดนางฟ้า Water หมายถึงน้ำ วิชาสุขศึกษาเกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่ เห็ดนางฟ้าให้แร่ธาตุ โปรตีน คาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่แตกต่างกัน วิชาการงานอาชีพมีทักษะในการทำงาน ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างถูกวิธี วิชาสังคมศึกษา การบันทึกบัญชีรายรับรายจ่าย เห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ ภูมิใจในความเป็นไทย และสุดท้ายกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ